สวัสดีค่ะ เมื่อขบวนอัญเชิญพระบรมศพเคลื่อนมาถึงมหาวิหารเซนต์ไจลส์ในเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาห้าสิบห้านาทีตามเวลาท้องถิ่น เจ้าพนักงานพิธีการอัญเชิญมงกุฎแห่งสกอตแลนด์ หนึ่งในเครื่องราชกุฏภัณฑ์แห่งสกอตแลนด์ วางบนหีบพระบรมศพ และประกอบพิธีรำลึก และไว้อาลัย แด่สมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่สอง ตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา จากนั้นพระบรมศพจะถูกประดิษฐานภายในมหาวิหารเซนต์ไจลส์เป็นเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อให้ชาวสกอตแลนด์ที่มารออย่างแน่นขนาดตั้งแต่ช่วงเช้า เข้าถวายสักการะพระบรมศพเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนอัญเชิญพระบรมศพไปยังพระราชวังบักกิงแฮมในกรุงลอนดอน ประเทศอังกฤษ โดยเครื่องบินของกองทัพอากาศอังกฤษในวันที่ สิบสาม กันยายน และอัญเชิญพระบรมศพมาประดิษฐานที่มหาวิหารเวสต์มินสเตอร์ในวันที่ สิบสี่ กันยายน เพื่อให้ประชาชนเข้าสักการะพระบรมศพตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เป็นเวลา สี่ วัน ทั้งนี้ขบวนพระบรมศพของควีนเอลิซาเบธที่สองไม่ได้มีสิ่งใดที่ซับซ้อนมากนัก แต่กลับเปี่ยมไปด้วยความหมายสุดลึกซึ้ง สำหรับปราสาทบัลมอรัลไม่ใช่แค่ปราสาทอันหรูหราในสายตาคนทั่วไปเท่านั้น แต่สำหรับพระองค์ที่นี่คือบ้านอีกหลังหนึ่งที่พระองค์ทรงโปรดและจะเสด็จมาพักผ่อนทุกฤดูร้อนกับเจ้าชายฟิลิปในยุคแห่งเอดินบะระ ที่นี่จึงเปี่ยมเต็มไปด้วยความทรงจำ ความรัก และความผูกพันระหว่างพระองค์กับเจ้าชายฟิลิป และบ้านหลังนี้ยังเป็นสถานที่สุดท้ายที่พระองค์สวรรคตอย่างสงบ เมื่อมีการอัญเชิญพระบรมศพออกจากปราสาทบัลมอรัล แน่นอนว่าการเดินทางครั้งสุดท้ายของพระองค์นั้นคงไม่ได้กลับมายังปราสาทแห่งนี้อีก พวงหรีดที่ถูกจัดทำขึ้นเพื่อถวายพระองค์จึงมีความสำคัญเป็นตัวแทนของความรักที่พระองค์มีต่อสถานที่แห่งนี้ สำหรับพวงหรีดที่ถูกนำไปวางบนหีบพระบรมศพของควีนเอลิซาเบธที่สองนั้น ประดับด้วยดอกไม้ที่ปลูกอยู่ที่ปราสาทบัลมอรัล ประกอบด้วยสน ดอกรักเร่ หรือดอกดาเลีย ซึ่งเป็นดอกไม้ทรงโปรดของพระองค์ และเป็นสัญลักษณ์ของความผูกพันมั่นคงตลอดชีวิตของพระองค์และเจ้าชายฟิลิปในยุคแห่งเอดินบะระ นอกจากนี้ยังมีดอกจากถั่วลันเตา ซึ่งหมายถึงการจากลา ส่วนดอกฟล็อกซ์นั้นเป็นดอกไม้ประจำเดือนประสูติของพระองค์ และดอกเฮเธอร์สีขาวเป็นสัญลักษณ์ของการปกป้องและความโชคดี